พี่หมอขออนุญาตนะพี่โอ้ไม่ใช่มาพากให้หน่อย
สวัสดีครับ
ไม่ต้องกัก ไม่ต้องกักเพราะว่าเขาละ
สำหรับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับนี่เป็นเหลี่ยมนะครับฟอร์ด
เหลี่ยมนี้อ่อยมันอ่อยมันหัวแตกเยอะ
101นะครับหรือว่าฟอร์ดเชียงกงต่อ
โอ้มันว่าเสิร์ฟที่ดำง่ายก่อนว่ะ
2-1 เจ้าบ้านนะครับ option ที่2 option แรกนี้เป็นฟอร์ดชนะไป
เสิร์ฟง่ายก่อนเสีย
เขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
นะครับ option แรกนี่จะเป็นเสิร์ฟแปรนะครับ
พอได้ค่าน้ำมันกลับบ้านแล้วเว้ย
ข้ามฟรี 2-1ฟอร์ดต่อนะครับอันนี้เป็น
ไม่อยากเด่นวัน
option ที่2นะครับ
เขาอยากเรียนหลายที่
เสิร์ฟฟรี
คือ
เขาอยากตีปัญหาพัน
ข้ามฟรีนะครับผม
เจ้าตัวไม่มั่นใจเอง
ต่อ 2-1 เหมือนเดิมครับผม
ผมก็เลยเอาไปแค่400
ฟอร์ดจับซ้ายยกขวาลูกนี้ตีหัวยังอยู่ครับ
ตอนแรกผมเอามา1,000 เจ้าตัวบอกว่า เขาจะเล่นดี
เกี่ยวได้ครับลูกนี้ เอาเรียบร้อยครับ
แต่ผมไม่เล่นผมเล่นเบิร์ดเลยไหม ผมก็เลย เล่นเลยคือคิดว่าสู้ได้นะครับตามสายตาผม
เรามาฟังสกอร์กันนะครับ
เบิ่งแล้วมันคนละเวท นี่ก็ยังอยู่เวทไทบ้านอยู่
แม่น
คือ
บ่แต่ว่ามันก็
แต่ก็มันความละเอียดมันมี
2-3ครับ
บ่มีอยู่ก็จริงแต่ว่ามันก็ขึ้นมาอยู่ได้
แต้มสูสีโอ้โหเสิร์ฟนี้เกี่ยวได้ลูกนี้สองลำบากนี่ต้องแก้ข้ามไปครับจับได้นะครับเสียท็อปจับลูกนี้คูเบลเรียบร้อยครับไม่เหลือนะครับสกอร์3 เท่าครับผม
เสมอฟอร์ดกี่แตก
ดูกันยาวๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เข้ามานะครับ
ระเบิดอีกแล้ว ไอ้หม้อเจ้ากำระเบิดเด้อมือยังได
3 เท่ากันครับผมเสิร์ฟด้วยคูเบล ลูกนี้วัดที่หัวเนสนะครับไม่ข้ามนะครับ
พูดดังๆ พูดดังๆให้หน่อย
จะได้เข้า2เครื่องใช่ไหมอ๋อได้ครับฟอร์ดเสิร์ฟลูกนี้ตัดยอดได้ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ไม่เสียนะครับ ยังถือว่าแตกลูกนี้ได้นะครับไม่ได้ แตกหัวนะครับผม3 เท่ากันครับคูเบลเสิร์ฟลูกนี้ตัดออกครับผม
ออก <laughs> แต่5-4เขาต้องลองอย่างนี้หาเอ้ย
3 เท่ากันครับมาดูเกมเสิร์ฟของฟอร์ด101นะครับคูเบลเปิดได้ยกลูกนี้เตะเอายังติดเกี่ยวฟอร์ดครับโอ้โหลูกนี้ ทำยังไงครับ
ว่าจะเอาไปลงไฮไลท์แล้วนะลูกเกี่ยวเนี่ยแต่มันตีหัวนี่แหละ
ยังถือว่า
นั่นแหละน่ารักไหม
ได้นะครับแต่สกอร์ขึ้นนำแล้วนะครับ
ไม่ถ้าเหมือนเลนเนี่ยพอว่าลงนั้นเดี๋ยวมีไฮไลท์
4-3ครับคูเบลจับ1ของเล่นคนเดียวปาดลูกนี้ไม่
เดี๋ยวผมทำไฮไลท์
ไฮไลท์เนี่ย
เหลือครับโอ้โห
ไม่เป็นไรนี่แพ้ชนะเป็นเกมกีฬาเนี่ย
แรงมากครับ
มันฟุกไปเฉยมันจ่อขนาดนั้นมันก็อย่างนี้เดียวใคร
<laughs> มันก็เด้งน้ำหมด มันไปกันดีตัว
โอ้โหเตะได้รุนแรงมากครับ
เนี่ยมันก็เด้งน้ำกันเนาะ
เสิร์ฟ
รุนแรงมาก
มาซ้ายเอาลูกฟอร์ดแตกครับลูกนี้ครับ ลูกนี้ฟอร์ดแตกครับสกอร์ขึ้นมาแต้มเท่านะครับ4-4นะครับ 4เท่ากันครับผม ครูเบลเสิร์ฟไล่เส้นซ้าย
เนี่ย
ถ้าพลิกเนตมาเมื่อกี้
ตอนนี้เสิร์ฟ เนี่ย
บอกเลยว่าเป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องแน่นอนครับ
เปิดไม่ขึ้นเปิดขึ้นหมดเลยแต่ว่า
ยัง
ตอนนั้นเสิร์ฟเนี่ย
ล็อกได้อยู่นะครับฟอร์ดครับ
ถ้าเสิร์ฟ
เสี่ยท็อปจับยกลูกนี้ไม่เหลือดิครับอย่างนี้ครับยกอย่างนี้
เอาระเบิดไปกินนะฟอร์ดชนะคู่นี้ได้เอาแชมป์วอตอไปเลยเยี่ยมเนี่ย
option แรกก็เป็นเจ้าฟอร์ดชนะไปแล้วนะครับเสิร์ฟแพ้ข้ามฟรีนะครับผมอันนี้เป็น option ที่2แก้นะครับผมเจ้าบ้านขอแก้เป็น option
ผมคิดว่าพวกคุณจะมาสู้
เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ
ถ้า คุณบอกว่ามั่นใจ
เสิร์ฟฟรีสไตล์ข้ามฟรีสไตล์
คุณกันไปแล้ว
ไม่เป็นไรพี่อยู่เฉยๆแล้ว ขอบคุณมาก โอเค เอาต่อเลยพี่
4
ไหน
เท่ากันครับเสิร์ฟนี้จับหมู่เปิดได้ตรงนี้ยกไปหน้านี้ตีหัว
ผม
ส่วนเจ้าฟอร์ดนี่เป็นนักตะกร้อที่ข้ามฟรีครับผม
แต่ข้ามหัวใช่ไหมเนี่ย โอ้แต่จะใช้หัวตี
แต่คือใช้หัวตีนะครับเมื่อกี้เป็นนักตะกร้อที่พื้นค่อนข้างจะแน่นนะครับแล้วเล่นได้ทุกเหลี่ยมนะครับแทบจะทุกเหลี่ยมนะครับ
คือผมบอกได้เลยว่า ว่าเขายังอยู่
ลูกค่าก็จะครบชุดนะครับเหยียบปาดฟาดกระทืบนะครับ เอ้าโอ้โหวิ่งดักเลยครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้ต้องยอมแล้วครับ
โอ้ย
คุณมาเตะ
แหม
วิ่งแรกวิ่งแรก
ไม่เหมือนอย่างเงี้ยนะ
วิ่งไปดักทางได้นะครับผม
ใช่ไหม นี่ไม่ใช่
เดาทางได้แม่นมากครับ5-4ครับขึ้นนำอีกครั้งครับ เปิดหัวลูกนี้ค่อนข้างจะไม่ดีเอาแก้ไขได้ครับฟอร์ด
คือมันจะผลัก
หลงทางครับลูกนี้ครับโอ้โห
เหลี่ยมนี้เหลี่ยมที่
4-5ครับผม
ใหม่เตะเนี่ยผมไม่ได้จีบนะคือจีบไปเน้นใช่ไหม
พยายามที่
จีบไปเน้นมาให้ผมกลางรายการ
จะไล่เส้น นะ พยายามที่จะไล่เส้นแต่ไม่ข้ามนะครับฟอร์ดยังนำขึ้นอยู่ครับ
ไม่ถ้าสู้ผมแค่จะเล่น
5-4 ครับ เสี่ยท็อปเปิดลูกนี้
อันนี้คือไม่พา
จะหลงลูกเสิร์ฟนิดนึงนะครับ
กันมั่นใจ แต่ไม่มั่นใจไงตัวเองไม่มั่นใจ
แกชอบปาดมาตรงนี้จริงๆเนาะ
คือเหลี่ยมที่
โอเค
สู้มา
ที่โฟกัสแล้วเข้าที่แอดมินพี่หมอแล้ว
ถึงแม้
4-5ครับผมเสี่ยท็อปเปลี่ยนเป็นเสี่ยท็อปเสิร์ฟครับโอ้โหยังจับได้ครับลูกนี้ เรียบร้อยครับไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
แต่เขาสู้ดี
เกิดอะไรขึ้นครับผม
อะไรเตะ ยังให้กินน้ำเหรอครับเตะอย่างนี้ครับ ไม่น่าให้กินหรอก
5เท่ากันครับผมลูกนี้ครับเสิร์ฟฟอร์ดจับได้ครับลากไปหน้านี้ครับลูกนี้ทำไงครับทำยังไงครับตีหัวเอาติดเกือบติดเกี่ยวครับลูกนี้ครับ
จริงผมเตะให้ เตะไปเลยเตะให้เขา เตะไปหมดเลย คือไม่ใช่ ไป
ยังบ่รู้ว่าเจ้าของมีเหลี่ยมเตะต่อเลย
ฮะ
กินเบียร์เหรอ
แล้วไปอีก
ไอ้ดินมีกี่เหลี่ยม
แล้วไป
เตะของไม่จักเหลี่ยมเลยบ่รู้คือกัน
เอา กับเจ้า
แลกข้ามมั้ง
ฮะ
มีกับเจ้า
แม่น บ่รู้ว่าเหลี่ยมใดก็เตะแม่งโลดล่ะ
เดี๋ยวก็ไปเยอะของนะตรงข้าม
ก็เปลี่ยนเสิร์ฟครับเปลี่ยนเสิร์ฟ กรรมการก็จะงงๆหน่อยนะครับผม
รางวัลเราบ่
อ่ะมาดูเกมเสิร์ฟครับ5-4ครับฟอร์ดยังนำอยู่นะครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหทัดหัวนิด ยังเปิดได้ครับลูกนี้เตะไม่ข้ามครับลูกนี้โอ้โห
ถ้าจะเตะฝั่งนั้นเป็นครูเบลน่ะละเอียด
ก็จะเปิดเซนะครับก็จะทำให้ลูก 2และลูก3ก็จะเป็นอะไร
เหลี่ยมมันจะเล่นยาก
แม่นที่สองต้องแบ่งเงินรางวัลให้เกียรติ
ที่แบบ ค่อนข้างที่จะ
ที่สอง1,000ครับ
เล่นยาก
ที่หนึ่ง
ครับผม
ผู้ละร้อย
6-4ครับ
ผู้ละร้อยก็ได้แต่ผู้ละร้อยก็ได้
ฟอร์ดขึ้นนำอยู่ครับผม
คนเรา
ตอนแรกนี่รางวัลที่หนึ่งนี่แค่
เพิ่มมาอีก 1 แต้มนะครับ เสี่ยท็อปยกลูกนี้
2,000ผมก็เลย
บิดลงกับหน้าเนตเลยนะครับ
ขอเรียกกับเสี่ยคัสว่าเพิ่มให้อีก500เป็น 2,500ก็ที่สอง1,000แล้วก็
เต็มเต็มนะครับผม
ให้เยอะ
ที่สามที่สี่
ขอให้จะได้บ่จะ
คนละ
อุ้ย
200
500
ก็สิขอ
อะไร
ก็เฮา
ที่ว่า
ให้เขาเข้าไปไหม
รางวัล
รางวัลในเกมนั่นแหมที่หมู่ข่อยหมู่ผมเจ้าเข้าไปบ่ได้เตะกันเนาะ แต่ว่ามันคุยกันแล้วว่าไปเอาเงินรางวัลมาแบ่งกัน
เอาคุยกันยังไงอ่ะ
ท่านสิยอมติ
ผมไม่รู้เรื่องเลยนี่ ผมไม่รู้เรื่องเลยผมไม่รู้เรื่องด้วยนะคือคุยกันกับใครคุยอะไรยังไงแล้วแบ่งกันยังไงค่าเงินรางวัลเท่าไหร่
บ่เงินรางวัลเราบ่ได้คุยกันแต่ทีแรก
บ่ก็คุยกันแล้วมอได้คุยแล้วมอคุยนำข่อยแล้ว
แจ้ง ติ
มอว่าก็เฮาเบิ่งแล้วเฮาเอาตัวนี้เข้าไปทีมหมอปลาเข้าไปแล้ว เอาเงินรางวัลมาแบ่งกัน ว่าจั่งซี้
อืม
เออ ก็ถ้าก็เตะแล้วตั่วเนาะ
เพราะว่า
ก็บ่ได้ว่าสิ
แล้วเงินรางวัลเท่าไหร่แล้วแบ่งเท่าไหร่
ก็
บ่ว่า
1,000
ถ้ามันแบ่งได้อีหลีก็สิขอคนละ100
คันแบ่งมาได้ก็ผู้ละร้อยก็พอ
ค่าสมัครคืน
อ๋อไม่เงินรางวัลที่สองอ่ะเขาให้มา
ได้1,000
1,000ครับ
1,000แล้วเขาแบ่งมาหรือยัง
บ่
เขาก็แล้วเขาจะแบ่งเท่าไหร่แบ่งคนละ 500 หรือ
ก็ให้พี่ก็คุย
บ่ขอแค่ 200 พอบ่ฮอด500
บ่ผู้ละ 500 เขาจะ ผู้ละร้อยก็พอ
เอาแสดงว่าเขายังไม่ได้แบ่งมาเลยใช่ไหม
พี่คุย อ่าพี่คุยกับเขาแหละพี่เป็นตัวกลางอ่ะ
บ่ทันแบ่งมาเลย แค่ผู้ละร้อยก็บอกว่าคุยกันให้เขาไปเนาะ
คือก็ต้องมีน้ำใจให้กันด้วยเออได้นัดน้อยได้มากก็แบ่งกันอ่ะ
หมด
บ่แม่นว่าข้อยสิบ่สู้เด้ข้อยสู้อยู่เด้กัน
ครูมอสครูมอสนั่น
ก็แบ่งว่า
ไอ้อัน เงินนั่นรางวัลที่ว่าที่สองอะนะ
ได้มา 1,000
อัน ที่ว่าให้เขาลบออกให้ทีมเขาไปแบ่งให้เขาบ่
ก็อยู่นี่ก็ว่าแบ่งให้
บ่ทันได้แบ่งแม่นบ่
บอกว่าท่านแบ่งมันมี1,000อยู่
เออพอดี เออพอดีเพิ่นถามนะเขาก็เลยก็อยากให้แบ่งให้เพิ่นนำน่ะเพราะเขาลบให้เราเขา
แม่นก็เข้าใจอยู่ก็เว้ากันแล้วว่าสิแบ่งให้
เออ
แม่น
กัน
เออ
อย่างขี้ร้ายก็ได้ค่าสมัครคืนคนละ100 200มันก็ยัง
เออก็ยังดี
เออส่ำนั้นล่ะ
ดีกว่าได้
แม่นก็ได้แม่นก็ได้ค่าสมัครคืนไป
ค่าน้ำมันนะเสี่ยโจ้ความหมายน่ะ แม่นได้ค่าสมัครค่า
นั่นแหละน้ำใจครับมานำกัน
แม่นมันได้น้อยดีกว่าเสียหลาย
แม่นม่วนๆแม่นครับ
พอถึงเราสิกันสู้ไปก็
ก็บ่รู้ว่าจะไปจั่งใดถูกครับมันก็หลบให้กันมันก็นั่นแหละ
มันก็จักสิเป็นจั่งใดนะ เราก็ลบก็บอกว่าคุยกันก็ลบก็คือลบ
มันเตะไปก็เมื่อยเจ้าของซื่อเมื่อยรถเมื่อย
มันเหนื่อยแม่น
แม่น
มันสิไปเตะกันหยังเตะไปแล้วก็เมื่อย
กับ6 เท่าครับสกอร์ตอนนี้นะครับผมโอ้โห
รู้จักแอดมินหมอปลาไหมล่ะ
ตามมา ตัดซ้ายลูกนี้ยกหนีเตะไม่เหลือครับ เอาละครับเป็นงานหนักของฟอร์ดอีก
ข่อยเมาแล้วข่อยคืออยากเตะ
เหลี่ยมหนึ่งนะครับผม
เอาเลี่ยมแบบนี้ได้บ่นี่สอง
ไอ้ลิ้นจีบเขาบ่ฮู้เรื่องเลยว่าข้อยได้เตะข้อยว่ามันสิบ่ได้เตะดอก
เอาดิ คู่นั้นเลย
เอาคุณเลย
เสิร์ฟฟรีนะ
6 เท่ากันครับผมโอ้เสียท็อปเสิร์ฟ
ฮู้แต่ว่าหากูต่อไปเด้อ
ทัดหัวเนตครับ
แปลล่าง
วันนี้รู้สึกว่า
ก็เราแลกฟรีแหละเอาแปรแลกฟรีนี่แหละ
เสี่ยท็อปนะครับผมจะพยายามที่จะทัดหัวเนตนะครับ
เขาก็ฟรีเหมือนเดิมแหละ แต่เราต้องเสิร์ฟแปร่
แต ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ
แต่ฟอร์ดยังแอมข่อยยัง
เนี่ยมันเสิร์ฟมามัน
ด้วยลูกทัดหัวเนตครับลูกนี้ผ่าช่องกลางนะครับดีครับลูกตะกร้อลงเยอะครับลูกนี้ครับ
เตะเลย
กรรมการ
ฟอร์ดกับบืนตายข่อยไปเตะแพ้ดีก็เป็นข่อย
เช็คเส้นดีไหม
เสี่ยท็อป
แอมตัว
เป็น นักตะกร้อที
แต่เสือแปรกันบ่ลอง่ดูเสือแปร เสือฟรีมันบ่ทัน
เป็นเจ้าบ้านนะครับผมเจ้าบ้าน
โอ้เสิร์ฟไหมลูกเสิร์ฟกระโปกมากเลยนะ
เป็นเจ้าถิ่นนะครับบ้านป่าชาตินะครับผมเ
เสิร์ฟแบบนี้ กระโปกมากเลย
เอาด้วยน้องเอาด้วยน้องเอ้ย3-2 ลืม
ป็นนักตะกร้อที่พื้นดี
เล่นง่ายเนาะ
นะครับ
เอาไป บ่มีความกดดันเลยเล่นง่าย
พื้นดีคนหนึ่งนะครับเสิร์ฟดีที่สุด ในบรรดาเจ้าสนามนะครับโอ้โหฟอร์ดยกลูกนี้สูงครับดีกระทืบโอ้
คือเขา
โห
เอาเตะเรื่องนี่ที่อ่านไว้
ยินดีที่จะรับแขกให้เฉยเหรียญนี้
กระทืบได้แรงมากครับลูกนี้ครับ
เขารู้ว่าสู้ไม่ได้
ก็อย่างที่บอกไปนะครับผม
โอ้เตะได้หลาย
อย่างเจ้าฟอร์ดก็
ผมไม่สู้เอง
เป็นนักตะกร้อที่มี
ถ้าเตะ
เตะ
option ฟรี
พรสวรรค์
ออปชั่นเดียว
อย่างเดียว5,000
นะครับผม ลูก ฆ่าลูกทำลูกจบนะครับผม
เฮาก็บ่กล้าเสี่ยง
ได้ทุกรูปแบบครับเหยียบ
คือผม
ฟอร์ดเสือไฟเดียว
ปาดฟาดกระทืบหรือจะเป็นหัวนะครับผม
คือหนึ่งไอ้ฟอร์ดเป็นไข้เพิ่งหาย ผมก็เลยไม่กล้ารับปากให้น้องมัน
ตรงนี้ครูเบลเตะ
แต่ถ้าว่าผม
พลาดนะครับลูกนี้ครับโอ้โห
กล้ารับปากให้น้องมันคือ
จะ
ยังไงเขาก็เตะให้
ครูเบลนี่เป็นนักตะกร้อนะครับ
คือคู่นี้เขาจะชงบอล น้อยบอลกลางไง คือผมให้ผมติดต่อให้แต่ว่า
ไม่ค่อยซ้อมนะครับไม่ค่อยได้ซ้อม
คือเขาอยากมาสร้างสีสัน
ก็ วันนี้มีรายการนะครับก็คุยกันไว้ก็เพิ่งจะมาซ้อมได้ประมาณ 3-4 วันนะครับ
คือผมติดต่อให้ได้แต่ตอนนี้น้องมันแข่งอยู่ที่อะไรมออาเซียน
ตามข้อมูลที่ผมได้มานะครับผม
กีฬามอ ผมก็เลย ประสานยังไม่ได้เนาะ
กำลังก็อาจจะยังไม่อยู่ตัวนะครับ
เขาสู้ให้ค่าแข่ง 10,000 ครับก็เป็นค่าน้ำมันน้องเขาได้นะ
6-8ครับสกอร์ยังไม่ห่างเท่าไหร่ครับ
ถ้าบอลน้อยมาก็เปิดตัวแล้วก็หาเหลี่ยมสร้างชื่อ
เปิดมาฟอร์ดจับได้โยกลูกนี้ครับทำไงตีหัวดูครับลูกตีหัวของเขาครับเอายังเกี่ยวได้ครับพอตบลูกนี้
ใช่ไหม ฟอด ฟอด ต่อไอ้ใกล้เกียรติน้ำแน่เด้อเหลี่ยมนี่
เอานะครับ 7-8นะครับผม
โอ้ยิ้มเลยว่ะ
ถ้าเป็นฟอร์ดต่อเหลี่ยมนี้นะครับ สู้ครับผมกับหมอปลานะครับสู้นะครับเกียรติสามเมตรรับให้ครับ
เรียนยังไม่ผ่านเลยไปผ่านฟอร์ดได้ไง
กับแอดมินเจมนะครับ 2-1 ครับ
มาแต่เว้นเลยมาแต่เช้าพร้อมเหลี่ยมนี่
จะห่อข้าวมาเลยนะครับแอดมินเจมบอกนะครับ
<laughs> นะ
เกมถือดีป่ะ
<laughs> ไม่ผมชอบหยอกน้องเล่นเนี่ยไม่กล้าเสิร์ฟครับ
เนาะ เสิร์ฟแปรนะไอเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีใช่ไหม
แต่ว่าถ้ามาจริงๆก็เตะให้เหมือนเดิมครับ
เสี่ยท็อปโยกลูกนี้คูเวล
<laughs>
ไม่เหลือครับเต็มข้อล่อเต็มวงนะครับลูกนี้
เบียร์
7-8ครับสกอร์ตามมาติดๆครับผม
ไอ้จ้อยเจ้าสูบบ่อีหยัง
เสี่ยท็อปเสิร์ฟลูกนี้ตัดมาซ้ายครับโอ้โหมีปิ้นนิดนึงครับโอ้โหยังได้ครับยกเข้าไปตรงนี้ตีออกครับลูกนี้โอ้โห
อีหยังอย่างเดียวหลังเท้าอย่างเดียว ข่อยหาเหลี่ยมให้เตะ ฮะ
แล้วฟอร์ดชิดอะไรอยู่ครับลูกนี้ครับ
แม่น ฮะ
โอ้โห
เตะได้บ่ เตะบ่ฮู้แล้ว
ตีหัวออก นะครับลูกนี้เอาสกอร์เท่าครับผม ดูกันยาวๆครับคู่นี้ครับ8เท่ากันนะครับ เสิร์ฟโดยเสี่ยท็อปนะครับลูกนี้ ตัดมาปั๊บเอาเปิดเข่าครับมีปิ้นนิดนึงเอายกเข้าไปตีหัว
เด็กน้อยแม่กลับไปที่บ้านมันสองห้อง กลับไปแล้ว
โอเคนั่ง
ลูกพี่ว่า
8เท่ากันครับ
ช่วงไหน
มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าฟอร์ดนะครับ
พาลูกพี่กลับบ้านถ้าเมื่อลูกพี่เมา
เสิร์ฟเลือกที่จะหยอดหน้ากลางก็คูเบลจับ1-2ยกเอาเจ้าหูติดเกี่ยวครับ
ไปพร้อมกันเลย
จะฟอร์ดยกปิ้นนิดนึงครับทำไงตีหัวโอ้โห ต้องยอมครับลูกนี้ครับ
ย่างไปดักเรียนไปดักข้าขาดเลย
โอ้โห ตีได้ดีมากครับลูกนี้ครับ
มันแม่นเขา
9-8 ครับผม
ต้องทำอะไรกับปล่อยลงหมดแล้ว
ขึ้นนำนะครับเอายุโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้เสิร์ฟได้ดีมากครับทัดหัวเนตลงไปครับ ฉลับคูเบลนะครับผม10-8ครับขึ้นนำอีกแล้วนะครับ
มีพ่อ700มั้ย
ยก 1-2 ตีโอ้โห
เงินสดหรือหยังบ่มี
ไรไอ้ไม่ฟังหมดเลย
12-8แต้มเดียวเกมครับ โอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้ยัง เจ้าบ้านยัง
ไปสมัคร ให้เพิ่นมา100
เกมแล้วครับ
ให้มีสามคือมันคือนักเตะมีอยู่เจ็ดคนบ่
มันให้เขามา300
ให้มา300
ค่าสมัครข่อยออกผู้เดียวได้ว่า
เอาเดี๋ยวออกผู้เดียวบ่เออแบบ
ได้เห็นไหมนี่ ได้เห็นไหม
เพราะว่าเราให้ได้เสียค่าสมัครข่อยจ่ายมือเขามาเตะ
200เนาะ
แม่น
เกมไม่เกมครับ 12-8 ฟอร์ดร้อยเอ็ด แฟร์แลกฟรีนะครับ อ้าวติดเกี่ยวโอ้โห
โอ้โหติดเกี่ยวเจ้าฟอร์ดครับลูกนี้ครับฟอร์ดทำไงฟอร์ดทำไงครับติดเกี่ยวขึ้นครับฟอร์ดทำไงครับฟอร์ดทำไงติดเกี่ยวคืนครับ
อ้าว เกมไม่เกม
ฟอร์ดทำไงครับฟอร์ดทำไงโอ้โหติด
โอ้เกมเลยครับเจ้าฟอร์ดร้อยเอ็ด
เกมครับลูกนี้โอ้โห
รู้จักไหมแอดมินหมอปลา
นะครับฟอร์ดร้อยเอ็ดชนะทั้ง2 option เลยนะฮะ option แรกก็เป็น option เสิร์ฟแปรล่างนะครับ ต่อ 2-1 แล้วก็ option ที่2นะครับฟอร์ดแปรล่างนะฮะฝั่งเจ้าบ้านเสิร์ฟฟรีนะครับก็เป็นเจ้าฟอร์ดชนะ2เหลี่ยมเลยนะครับผมจะขอปิดไลฟ์สดไปก่อนเพียงแค่นี้แล้วจะกลับมาไลฟ์สดใหม่ในอีกสักครู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแอดมินนิชาร์ปนะฮะแล้วก็เพจแอดมินเกมด้วยนะครับขอบคุณครับ